สวัสดีครับ คุณกำลังรับชม Conquer Game Studio กับเกม Fear Online วันนี้ผมจะพาพวกคุณหลอนไปพร้อมๆกัน <laughs> ได้ข่าวที่นี่มันหลอนกว่า Fear สามซะอีก ภาพแบบ ภาพ high-def ด้วยนะครับ ชัดเจนคมชัด ดูดิว่าจะหลอนแค่ไหน ตอนนี้ผมยังตอนนี้ผมกำลังจะเข้าเซิร์ฟเวอร์ครับ เข้าล็อบบี้ เพื่อดำเนินการเล่น อ่า คราวนี้มาเรามาถึงล็อบบี้แล้วนะครับ มีด้วยกันอยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าด่านนะครับ มีแบบไม่ซ้ำกันด้วย มันไม่ซ้ำกันอยู่แล้ว ถ้าซ้ำกันมันก็จะเบื่อตาย ที่เหลือก็รอให้คนกด ready พร้อมๆกันแล้ว ลุยกันเลย โซคิน เวทีแลนด์ จะมีโซหล่นเมื่อผู้เล่นฆ่า เอ ไอ และเมื่อ เก็บโซ ขึ้นมาจะได้ รับคะแนน ก็คือเราต้องเข้าไปใกล้มันเก็บไอ้รูปหัวกะโหลกอะวิญญาณอะเราจะได้แต้มครับ Three, two, one, ready go! เฮ้ย นี่กูเป็นตัวอะไรวะ วิญญาณเหรอวะเนี่ย เป็นยมทูต เล่นยังไงวะ อ๋อ ปล่อยพลังออกมาได้ แล้วไงต่อวะ เฮ้ย กูตายเหรอ อ๋อ เปล่า เข้าสิง เมื่อกี้กด E ใช่ไหม เข้าสิง เอ้ย หนุกว่ะ ใช้ได้ใช้ได้ เจอ เอ ไอ แล้วพูดเล่นด้วยกันหน่อยก็คืออยู่เป็นชุดใช่ปะ แต่บางคนก็เข้าสิงแล้วเราไม่รู้อ่ะ ก็คือเล่นค่าไปเรื่อยใครเก็บแต้มได้มากสุดคือได้ที่หนึ่งตอนนี้เราได้ที่ ได้ที่สี่สิบนี่คือสี่สิบคะแนน อันดับสองครับตอนนี้ เฮ้ยตัวเราสามแต้มแล้วต่างตำแหน่งไว้ ขอหา ขอหาผู้เล่นด้วยกันเองหน่อยด้วยกันจะฆ่าฆ่าให้หมดเลยที่เจอ จะฆ่าให้หมดเลย <laughs> แล้วมงกุฎคืออะไรวะ เป็นเป้าหมายที่เราต้องฆ่าเหรอ เป็นผู้เล่นอ๋อ เป็น player นี่เอง ไอคนที่ได้สองร้อยแต้ม เออฉันจะหมายหัวแกให้ฆ่าแก จะมอบตำแหน่งนี้ให้ข้าซะดีๆ <laughs> ตอนนี้ข้าได้ที่หนึ่งแล้ว ข้าที่นำข้าลองเจอดูลองเจอดีกับข้าไหมล่ะ ข้าเป็นกูโว้ยแกเจอกับข้ามาเลยข้าจัดให้ <laughs> ตอนนี้ข้าก็หายเลือดอย่างจัดเลย ข้าจะฆ่าให้หมดทุกคนไม่ว่า เอ ไอ หรือผู้เล่นด้วยกันเอง ข้าจะฆ่าให้เรียบ ข้าเกลียดความตาย ข้ายังไม่อยากตาย อ้าวทำไมกูออกจากร่างได้วะอ๋อกด F หรือว่าอะไรวะไม่ใช่ไม่ใช่กด F คือเพราะไอชีวิตของร่างนี้มันหมดแล้วเราจะเข้าสิงร่างใหม่ อ่าร้อนร้อนร้อนข้าร้อนอ่า จะไม่อยู่แล้ว เจ้า จงเป็นร่างให้กับข้าซะดีๆให้ข้าสิงเจ้าซะดีๆนะอย่าขัดขืนเสียเปล่าๆ ไม่ ตอนนี้ข้าตกลำดับแล้ว ข้าจะเป็นราชาปีศาจให้จงได้ ไม่ เจอเป้าหมายแล้ว เจ้าอย่าหนีเด็ดขาด ไม่ข้าฆ่าเจ้าซะดีๆ ข้าได้ที่สามถือว่าโอเค ข้าเป็นเด็กใหม่จะทำได้ถึงขนาดนี้ก็ภูมิใจแล้ว <laughs> ต่อไปไปดูเรื่องกันเลยดีกว่า อันนี้คือคลังอาวุธของเรานะครับ รู้สึกว่าอันนี้จะให้เราคราฟอาวุธนะครับ ไอเทมที่เราเก็บมาได้ให้คราฟ เย้เป็นถาวรด้วย เฮ้ย รูปร่างปืนเหมือนโหดว่ะเดี๋ยวขอให้โหดอย่างสมจริงนะ อย่าเป็นแค่รูปร่าง ขอให้ข้างในอ่ะโหดโหดตามมัน ก็คือ เหมือนเกมอื่นผมได้ปืนแม่งโคตรรูปร่างเจ๋งแต่ว่าเวลายิงแม่งโคตรกระจอกเลยอ่ะผมอยากให้มันอานุภาพแม่งสูงอ่ะตามเหมือนที่ลูกรักมันปรากฏอ่ะ อันนี้รู้สึกว่าจะให้ up skill ตัวตัวละครของเรานะครับ อันนี้คือแควนนะครับ ต่อไปก็ อันนี้เหมือนกับให้เราซื้อกุญแจเพื่อ ปลดไอหีบนั่นน่ะ เพื่อส่งอาวุธครับ ต่อไปหน้าร้านค้า เอาล่ะ เราไปทำในเรื่องต่อกันเลยครับ เรื่องนี้ผมยังทำไม่เสร็จอะครับ ผมออกมา มันหลุดอะครับ เสียดาย ผมต้องเล่นใหม่ อันนี้เป็นแบบทดสอบอะครับ ทดสอบผู้เล่นใหม่อะเข้ามาเล่นในเรื่องนี้ก่อนเล่นเซิร์ฟจริงๆอะ โทโร โนโทโรโน First Encounter Encounter S Class Nikon ถ้าอ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ เฮ้ย อาม่า นี่เราอยู่ห้องทดลองเหรอเนี่ย ห้องวิจัย โอ้ย ปวดหัว อ้าอย่ามา อย่าอาม่าอ้า <laughs> ว่าไปนั่น
Alpha Team, this is H Q. We've lost communication with Delta Team during their operation at Wade Hospital. Delta was tasked with occupying the hospital and locating sensitive intelligence. Get over there and provide backup as soon as possible. Roger, we are en route.
กด E เพื่อเก็บมีดครับ
Over.
นี่เอามีดแล้ว ทีนี้กูไม่ต้องกลัวแล้วเว้ยพร้อมจะแทงได้ทุกเมื่อ
Treat this mission with the utmost confidentiality. Report anything unusual over this secure channel. Over. Roger. Over and out.
กด F เพื่อรอบค่าครับ กดซ้ำอีกที โห ครั้งนี้มันหายไป กูเก็บอะไรมาวะ ประวัติของคนนี้ดีกว่า ไอ้ที่นอนโดนผ่าตัดอยู่เนี่ย ไหนขอดูสภาพแกหน่อยดิ แม่งโคตรสยองเลย อย่าบอกนะว่าพี่จะผ่าตัดจะแปลงเป็นมุฟลีนนะ <laughs> อุ้ยอาม่าแม่งฉี่เปื่อย <laughs> ห้องนี้แม่งโคตรระแวงเลย <coughs> ลุลี่ลุลงลุลี่ลุลน แม่งมีรอยเท้า ควรไปดีไหมเนี่ย ขอคิดให้รอบคอบก่อนนะก่อนจะทำ ไม่รู้ว่ากูจะเจออะไรมั่ง หลังจากต่อไปจากนี้ ผมไม่รู้ว่าผม <coughs> เพิ่งดูล่าสุดก็คือผมอยู่ตรงห้องทดลองแล้วผมจากนั้นผมก็หลุดเลย ทีนี้ผมต้องรู้ตัวเอง ไม่อยากสปอยแล้ว เมื่อกี้คุณได้ยินเสียงคนร้องไห้ไหม เมื่อกี้ผมได้ยินนะ เชี่ยแม่งตกใจ แต่กูไม่รู้ไปเขาก่อนนะ <laughs> คราวนี้กูตั้งตินแน่วแน่มาก
Q, respond.
จิตกูไม่แตกเว้ย
Alpha.
ไม่เหมือนคลิปที่แล้วอ่ะไอ้เฟียสามอ่ะตอนแรกที่มัน
A firefight just broke out.
ตอนที่ผมดึงสวิตช์ไฟเปิดไฟบึ้มโผล่มา เผลอหลุดคราวนี้ไม่หลุดเว้ย จิตฉันแข็งตอน ผมรู้สึกว่าผมเคยเจอในท่อนะจะมีตัวอะไรออกมาจากที่ผมดูคนอื่นเล่น ไปยังไงต้องไปครับ ที่อยากผ่าน เอาละวะไปก็ไป ตายซะตายเหี้ย ตัวหาเลยวะ อะไรวะ เอง เออมันเขาเรียกว่าอะไรห้องนะ ห้องจับจิตเหรอหรือว่าอะไร ที่มันเก็บศพไว้อะ แม่งเปิดขึ้นมาเองเฮีย
This is Alpha checking in. We have the situation under control.
ผมมีลางสังหรณ์นะถ้าเปิดประตูมาอาจจะมีอะไร ปรากฏตัว
Well done, Alpha. What's the situation?
ยองไว้ดีกว่าครับ อย่าแตก ตื่น
We came through without any casualties. Good. Keep this channel open and continue to the operational area. Roger. Over and out.
อ้าว ไม่ไม่ได้ทำลายประตูหรอกเหรออ่าผมใช้เหี้ยต้องดึงกลับกลับไปเอาอีกรอบนึง ไอ้นี่ไม่โคตรนิ่งเลยว่ะ มึงฟังเพลงอยู่ป่ะเนี่ยไม่ได้ยินเสียงระเบิดเหรอวะ ยังอีกยังเฉยอีก
Fire in the hole!
กด E เพื่อปิดท่อแก๊สครับจะได้เดินทาง ต่อครับ ปืนลูกซองแม่งสุดยอดว่ะนัดเดียวแม่งโคตรกระโคตรกระจายเฮีย เออไปแล้ว
Alpha here. We have reached the operational area. Good. Dispatch one squad to secure the hospital and a second for survivors. Roger. Over and out.
คนนี้มันยิงไม่ได้ดีหว่าแม่งเหนือไกลไม่ได้ อาม่าหยุดนะหยุดสั่งการฉันได้แล้ว ช่วยด้วยผมโดนผีหลอก เพื่อปวดหัวอีกแล้ว เพื่อ อ๋อจึงจำเสียงนายได้นายคนสั่งการฉันนี่เอง วันนี้ผมก็ขอจบแค่นี้นะครับ เจอกัน part หน้าครับเดี๋ยวผมจะพาหลอนต่อ <laughs> คอนเกตเกมมีแฟนเพจมานานแล้วนะครับ แต่ไม่มีใครกดไลค์ให้เลย อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ได้นะครับ ถ้าคุณเปิดเฟซบุ๊กแล้วพิมพ์ Conquer Game Studio เข้าไปเลย คราวนี้เพื่อนๆจะได้รู้วันเวลาอัปเดตคลิปก่อนใคร สามารถพูดคุยและสอบถามผมได้ที่ Conquer Game Studio ขอบคุณครับ
Conquer Game Studio.